ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำ อากาศดีๆ เย็นๆ ตอนนี้นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆ ฟินๆ ละมุนต่อใจก่อนที่คุณผู้ฟังจะเข้าปิดไฟนอนกันนะคะ มี topic เกี่ยวกับความรัก ความรู้สึก ความผูกพันของใครบางคนที่แบบว่าไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยยังจำเขาได้หรือเปล่านะคะ ความรู้สึกจากคนทางไกลส่งตรงถึงคุณตอนนี้ค่ะ เขาอยากถามคุณว่าคุณเคยรักเขาไหมคะ คนคนนี้ทำไมเขาถึงต้องถามคุณว่าคุณเคยรักเขาไหม เพราะว่าไพ่3ใบจะบอกว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องถามคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ 6 ดาบ Six of Swords ค่ะ พลังงานไพ่ใบที่2นะคะ Devil ค่ะ ความต้องการ มีความต้องการทางเพศสูงมากมาย และพลังงานอีก1ใบนะคะ ราชินีถือดาบ คำถามของไพ่วันนี้คือเขาถามว่าคุณเคยรักเขาไหม นางฟ้าตอบได้เลยว่าค่ะว่าคุณเคยรักเขามาก และคุณน่ะก็เคยให้ความหวังเคยฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ แต่มาวันนี้ค่ะ เขารู้สึกทำตัวไม่น่ารัก เขารู้สึกเป็นความมั่นคงในชีวิตคุณไม่ได้ คุณเลยถอนพลังงานออกมานะคะ ความเป็น Six of Swords นะคะ Devil ราศีเมถุน เลข 6 เดือนมิถุนายน Devil นะคะ ราศีมังกร เลข 1 เดือนมกราคม แล้วก็ราชินีถือดาบไฟเมษสิงห์ธนู คำถามที่คนคนนั้นมันอัดอั้น ค้างคาใจกับคุณที่ผ่านมาเขาดีไม่พอในชีวิตคุณหรือเปล่า ที่ผ่านมาเขาทำให้คุณสุขไม่ถึงขั้นสุดหรือเปล่า ที่ผ่านมาเขาเป็นสเปคคุณหรือเปล่า หลายสิ่งหลายอย่างทำไมตอนนี้คุณถึงนั่งเงียบๆนิ่งๆ ไม่ติดต่อไม่ take action ไม่พูดอะไรไม่ยื้อไม่ตื้อไม่ร้องขอความเห็นใจใดๆจากเขา ตอนนี้เขามองว่าคุณเปลี่ยนไปมากๆเลย เขามองว่าคนที่เขาเคยดิวอยู่คุยอยู่ที่เขาเคยจีบในวันนั้น ช่างเยือกเย็น ช่างเงียบงัน ช่างเย็นชาชาเย็น เขาอยากถามคุณว่าตอนนี้คุณเป็นอะไรนะ คุณไม่พอใจสิ่งไหนเขาก็บอกเขาได้ไหม เขาไม่สบายใจเลยนะคะ คุณให้เขาเป็นใครในชีวิตคุณหรอ ตอนนี้เป็นแค่คนเคยคุยแฟนเก่าหรือว่าคนเก่าหรือว่าคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตามสถานการณ์ของจักรวาลที่แบบอยากเหวี่ยงใครเข้าหาคุณก็เหวี่ยง อยากเหวี่ยงใครออกไปก็เหวี่ยงอย่างนั้นใช่ไหม นี่คือคำถามมากมายจากใครบางคนอยากถามคุณเช่นนี้ค่ะ ข้อ1 คุณเคยรักเขาหรือเปล่าตอบเลยค่ะว่าเคย เพราะว่านั่งเหงาเศร้าแบบเนี้ย ความแบบว่าเชิดใส่ แต่ว่าตอนนี้คุณถอนพลังงานออกมาแล้ว คุณแบบเฉยๆกับเขาแล้ว คุณมองว่า passion ในความสัมพันธ์บริบทแห่งความรักมันไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการอีกต่อไปแล้ว คุณเลยพยายามที่จะปล่อยเขาทิ้งรักเขาลงแม่น้ำ ผลักไสไล่ส่งเขาออกจากชีวิตอย่างนั้นใช่ไหม นี่คือคำถามและคำตอบที่เขาได้รับ คำถามต่อไป คุณน่ะยังคงคิดถึงเขาบ้างไหม คิดถึงสิ ทำไมคุณจะไม่คิดถึงเขาล่ะ คิดถึงเสมอแหละ แต่ว่าคิดถึงบางทีก็เรื่องไม่ดีนะ บางทีก็เรื่องดี แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเรื่องไม่ดีมากกว่า ความล้มเหลวในการตัดสินใจที่คุณเคยเลือกคนคนนี้แล้วไม่ได้เป็นดั่งฝัน ไม่ได้เป็นดั่งหวัง ใช่ passion ด้าน 18 บวก passion ด้านการ skinship การ take care ดูแลเอาใจใส่ของเขาอาจจะเลอค่า perfect กว่าคนอื่น เข้าใกล้คุณได้มากกว่าคนอื่น แต่ว่า passion ด้านการทำมาหากิน passion ด้านการส่งเสริมนำพาให้มีวุฒิภาวะทางสังคมนั้น เขาแทบจะไม่มีเลย บางทีคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ใจร้อนกระล่อน แล้วก็เป็นคนที่หัวร้อน เขาอาจจะคุยกับคุณ 3 วันดี 4 วันทะเลาะ คุณเลยรู้สึกว่า ฮ่า เบื่อจังเลย หัวจะปวดเครียด บางทีเขาก็หึงหวงโดยที่คุณแบบว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคำตอบที่เธออยากรู้ ฉันก็ตอบให้ คำถามต่อไปเขาถามว่าคุณจะกลับมาในชีวิตเขาอีกได้ไหมอ่ะ คุณผู้ฟังคงส่ายหัวแล้วก็แบบขอรอดูพฤติกรรมก่อนนะ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหม ต้องการไหมก็ต้องการแหละ แต่ถามว่าจะกลับไปตอนนี้ไหม ก็ไม่ต้องการกลับไปนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณตอนนี้ก็มีความสุขดี การอยู่คนเดียวเป็น introvert ไม่สุงสิงกับใคร ไม่ยุ่งกับใคร ไม่รับรู้เรื่องราว ไม่อยากนินทาเม้ามอยหอยสัง ไม่อยากไปเจอเพื่อน ไม่อยากไปทำให้ใครต่อใครวุ่นวายว้าวุ่นหัวใจ คุณคิดว่าคุณถอนพลังงานกลับมานั่งสวยๆ นั่งฟังนางฟ้าอ่านไพ่แก้เซ็งเป็นเพื่อนดีกว่า คุณคิดเช่นนี้ค่ะ ถามว่าคุณจะกลับไปหาเขาไหม คุณคงไม่กลับไปแล้วค่ะ หรือถ้าหากว่าเขาติดต่อกลับมา คุณจะคุยกับเขาไหม ก็คุย แต่อาจจะในรูปแบบของคนรู้จักกัลยาณมิตรพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ถามว่าจะไปเจอไหม คุณไม่อยากเจอค่ะ เขาถามมานางฟ้าก็ตอบคุณให้เลยนะคะ คำถามต่อไป เขาอยากถามคุณว่า ถ้าเขายอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะให้โอกาสเขาไหม นางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังก็สองจิตสองใจด้วยความเป็นราชินีถือดาบคนนี้ ภายใต้ความถือดาบดุดัน เหี้ยมโหดเกรี้ยวกราดเย็นชา ลึกลับนั้น คุณก็มีใบหน้าที่แสนงดงาม มีสรีระท่าทางที่แสนอ่อนโยนนุ่มนวล อีกใจหนึ่งคุณก็ดูเหมือนสงสารเขาแหละ ด้วยความที่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แบบสองบุคลิกแบบคุณอะนะ ใครมาดีก็ดีกลับ ใครร้ายมาก็ร้ายกลับ ใครไม่สนใจก็ไม่สนใจกลับ ไม่โกงค่ะ รักมารักกลับไม่โกง แต่ตอนนี้คุณผู้ฟังอยากบอกว่า ถ้าเขากลับมาแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็น new look เป็น new love เป็น new style คุณก็อาจจะรับไว้พิจารณา แต่ว่าจะให้ไปแบบว่าถลำอีกรอบนึง คุณต้องใช้เวลากับเขามากๆนะคะ นี่คือคำตอบที่เขาอยากรู้ และนางฟ้าก็ตอบแทนคุณให้นะคะ ตามพลังงานพี่ไพ่ คำถามสุดท้ายค่ะ เขาอยากบอกว่าเวลาที่เขาคิดถึงคุณน่ะ หัวใจร่างกายเขาว้าวุ่นความมี Devil ออกมา หัวใจร่างกายเขาว้าวุ่นสั่นไหวสั่นสะเทือนรู้สึกแบบว่ามวนท้องกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับเพราะคิดถึงคุณน่ะ อารมณ์แบบนั้นคุณเคยมีบ้างไหม คุณผู้ฟังก็ตอบไปทันใดก็มีบ้างอะนะ แต่ว่าก็ข่มใจด้วยการทำสมาธิสวดมนต์อาบน้ำกินขนมดูซีรีส์ฟังนางฟ้าก็ผ่านไปได้นะ ก็ไม่ได้แบบว่าว้อนขนาดนั้น <laughs> คุณผู้ฟังก็ตอบเขา เขาก็เลยแบบอย่างน้อยก็ชื่นใจอะนะ ที่เธอก็มีความ ต้องการความรู้สึกหรือว่าความแบบว่า อยากให้เราเข้าอยู่ใกล้ๆ อย่างน้อยเขาก็จะได้มี inspiration มี passion ที่จะกลับมาเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่ง จู่โจมคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาอีกหนึ่งคำถาม คำถามสุดท้าย ตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันอะเงียบใส่กันอะเย็นชาใส่กันอะคุณแอบคุยกับคนอื่นบ้างไหม คุณผู้ฟังก็ตอบมาแบบสวยๆ มันก็มีบ้างอะนะ ก็สวยเลือดได้ สวยเป๊ะ สวยน่ารักขนาดนี้ก็มีคนคุยแหละ แต่ก็ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้แบบว่าเปิดใจให้ใคร ก็แค่คุยอะขำๆอะแก้เซ็ง เขาก็เลยแบบว่าเสียใจค่ะ เขารู้เลยว่าไม่มีเขาในวันนี้ คุณต้องมีคนคุยคนใหม่รอสวบรอเสียบแน่นอน คำถามนี้เขาไม่น่าถามเลยปวดใจเด้อปวดใจเด้อคำตอบก็คือมีอยู่แล้วแหละคนที่แอบคุยกับคุณหรือว่าอยากคุยกับคุณอยาก take action เข้าหา อยากจีบคุณ อยากครอบครองหัวใจร่างกายอันแสนเซ็กซี่น่ารักนุ่มนวลความเป็นราชินีถือดาบ Queen of Swords ของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะร้ายกาจลึกลับพร้อมแบบว่าสวบใครต่อใครแต่ว่าภายใต้ความร้ายกาจลึกลับก็มีความ sex appeal น่ารักเซ็กซี่นุ่มนวลอ่อนหวานซ่อนอยู่บุคคลเหล่านั้นก็เลยอยากจะลองแบบว่าผ่าม่านแหวกแบบ safe zone ของคุณเข้ามาดูซิถ้ำของคุณเนี่ยพื้นที่ safe zone ของคุณน่ะมันจะนุ่มนวลอ่อนหวานลึกลับแล้วก็ดูแบบว่าดุดันเหมือนที่คุณเป็นหรือเปล่านะคะนี่คือคำถามที่เขาอยากถามและนางฟ้าก็ตอบแทนเขาให้ถามว่าเขาเสียใจไหมก็เสียใจที่คุณมองเขาแบบว่า เขาเสียใจที่เขาประเมินคุณไม่ได้เลยเขาไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจากเขาแต่ว่าสิ่งเดียวที่เขาอยากรู้ตอนนี้อยากบอกคุณตอนนี้เขารักคุณเขาคิดถึงคุณเขาลืมคุณไม่ได้เขาอยากกลับมาเขาขอไป modify ตัวเองก่อนด้วยความเป็น6ดาบใช่ไหม6ดาบกับ Devil อะ ตอนนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะมีใครเขาไม่มีใครหรอกค่ะมิถุนามกรานะคะเมษาธันวานะคะ สิงหาบุคคลเหล่านี้ที่เคยออกไปจากชีวิตคุณยังคงอยากกลับมาวนเวียนแม้ว่าคุณจะพยายามผลักไสไล่ส่งลอยเขาไปไกลๆเหมือนแบบทิ้งความรู้สึกลงไปในน้ำแล้วก็วิดน้ำปิ้วๆให้ออกไปจากตัวคุณแต่เขาอะก็แบบโดน พลังลม พลังแสงอาทิตย์ พลังจักรวาลเหวี่ยงเขากลับมา ขอโทษ ขอโอกาส ง้อคุณอยู่ดีอ่ะ ก็เธอสวย เธอน่ารัก เธอเซ็กซี่ เธอเร้าใจอ่ะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ เขานะคะ ขนาดไม่ได้คุยกับคุณ passion ความแบบว่าอยาก skinship อยากอยู่ใกล้ๆคุณ มันยังแบบว่าทำให้เขาใจสั่นหัวร้อนมวนท้องอยู่เลย เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าคุณคิดกับเขาแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะไปตั้งใจหาเงินหางานหา passion เปลี่ยนแปลงตัวเองนิสัยแย่ๆของเขา เขาอาจจะปรับปรุงให้คุณแบบรักชอบแล้วก็ให้โอกาสนะคะ นี่คือพลังงานของค่ำคืนนี้คำถามที่เขาอยากถามคุณนางฟ้าตอบให้แล้ว คุณคิดกับเขาเช่นนี้ ก็แบบดูก่อนนะถ้าจะกลับมาอยากมาก็เชิญแต่ถ้าจะแบบ return กรุณารับบัตรคิว ประมาณว่าเขาไม่เคยอยากไปจากชีวิตคุณเลยมีแต่คุณนั่นแหละ ขอเลิกขอเลิกบอกเลิกบอกเลิกไล่เขาไล่เขา วางสายปิดเครื่องทำแบบ ใจร้ายใส่เขา เขาไม่เคยทำเช่นนั้นกับคุณเลย บางทีเขาก็สงสัยนะว่าทำไมนะ เขาต้องทนกับคนใจร้ายแบบนี้ แต่ว่าอ๋อพอถามหัวใจตัวเองแล้วก็รักแหละรักเขาอะนางฟ้ายังไงผมก็ทนได้ครับ สีทนได้นะคะ พลังงานอาจจะมีตัว R ตัว A ตัว B ตัว J ตัว T นะคะ ตัว H ตัว M นะคะ W L I ในชื่อเล่นนามสกุลนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคาร วันเสาร์ วันพุธ วันจันทร์ วันพฤหัสนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดปีลิง ปีหมา ปีงู ปีหนู ปีเสือ ปีไก่นะคะ ปีวัว ในชื่อนามสกุลแล้วก็ปีนักษัตริย์นะคะ คุณกับเขาอาจจะเม้งกันงอนกันมา 1 วันไปจนถึง 1 เดือนบวกบวกบวกแล้ว ตอนนี้เขาเลยมาสร้างคำถามมาตั้งคำถามให้นางฟ้าถามคุณแล้วคุณก็ตอบเขาไป เขาก็กระจ่างเบิกเนตรแล้วว่าอ๋อเขาผิดตรงนี้ เขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะปรับปรุงตัวเอง เขาจะเลิกขี้หึงขี้หวงน้อยลง ก็คุณสวย คุณก็เลิกเซ็กซี่สิ คุณอย่าเซ็กซี่เยอะ อย่าเช็คเรตติ้งเยอะ เขาก็แบบก็เลยหวงอะนะ ใครจะไม่หวงอะก็ความแบบว่าราชินีถือดาบสวยสับอะเป๊ะทุกองศาอย่างคุณนะโอ้ใครอยู่ใกล้ก็ร้อนใจร้อนวูบวาบนะคะ นี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ เขาจะกลับมาค่ะ เพราะว่าเขาทนต้านความคิดถึงที่มีต่อคุณไม่ไหวแล้ว เขาเลยให้นางฟ้าถามไพ่และให้ตอบแทนคุณไปเช่นนั้นนะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ